แม่แตนก็เป็นน้องเพชรน้องพลอยไงเป็นสาวมานี่ก็สิได้มาเป็น นี่แล้วไปใช่ไปเรียนเฮ็ดขนมย่างหน่อยก็ ย่างหน่อยให้ได้ไปโอ้
นี่ก็ถือว่าได้ลูกหน่อยแล้วบัดนี้เฮ็ดงานโอ้ยลูกมาหน่อยแท้
เอ้า
เอาปัดมือออกลูกปัดมือออกเจ็บไหม เจ็บไหมไหนยายดูก่อน เจ็บไหม
ไปเรียนเฮ็ดเป็นสาว บาวาเลียน กระเบื้องมื้อนั้นไปเลือกแล้วครับอยู่ กระเบื้องไปเลือกที่บุญถาวรรังสิตมือที่พาน้องเพชรน้องพลอยไปนั่นแหละ ก็สรุปเรียบร้อยตอนนี้ก็คือรอมันแบบหัวหมุนเลยครับช่วงนี้เพราะว่ามันพร้อมกันเอามือสิมัน สิปูนสิกัดมือนี่ลูก หมุนแบบหัวหมุนเลยครับคำบ่ได้ยืนขึ้นบ่ได้นั่ง เฮ็ดงานเด้บ่แม่นว่าได้มาซื่อๆเด้นี่ เทื่อสิได้มาสร้างมาเฮ็ดแต่ว่าโรงแรมเขาก็แต่ละวันก็มีลูกค้าอยู่ที่ประมาณ 50-60% ขึ้นไป ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เต็มครับก็ได้เงินจาก โรงแรมมาต่อเติมใช่ ไฟ กวด
โยให้เข้าไป
ล็อบบี้
ไม่
กลับเลย
กลับเลย
เอที่อยู่ฝั่งนี้
ข่อยอ่านออกอยู่สันวางข่อยอ่านสื่ออยู่ปึ๊บคนฟาดบรรจุคนได้บ่หน่อยค่ะพี่น้อง
200กว่าคน300คนจัดงานแบบขนาด กลางๆได้เลยครับ แล้วเราก็จะมีคาเฟ่มีร้านอาหารรับรอง พวกเบรกเน็ตไปคุยตรงนั้นเนาะพี่ร้อน นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นคาเฟ่ ตัวนี้จะเป็นห้องประชุมห้องประชุมจะมีอีก step หนึ่งออกยื่นออกมาข้างหน้านะครับ กาแฟ ยังเลย บ๊ายบายบ๊ายบายไม่รู้ บ๊ายบาย นี่มองนี่ละ แกชื่ออะไรนะที่คนพูดรับเหมาไอ้ จัดสวนชื่ออะไรนะ พี่ตั้ม เนี่ยครับมุมนี่แหละอีกมุมหนึ่งที่จะต้องเคลียร์ครับ ไปลูกเดินเดินไปนะคะ พ่ออุ้มไม่ไหว เดินเดินได้ละเดินเดินเลย ไปที่ล็อบบี้นะคะ
ยายล้างมือให้ลูกมา